คุยกันนะครับสัญญงสัญญาณพอได้นะครับ เรามาคุยเรื่องทักษิณชินวัตรจะต้องกลับเข้าคุกหรือเปล่า เรามาคุยกันเรื่องแพทยสภามีมติวันนี้นะฮะ นะครับแพทยสภามีมติวันนี้นะครับลงโทษหมอสามคน นะครับมีหมอราชทัณฑ์หมอโรงพยาบาลตำรวจอีกสองคน นะครับตั้งแต่เรื่องการส่งตัวไป นะครับนะนะจากราชทัณฑ์ไป ไปยังโรงพยาบาลตำรวจ นะแต่ไม่น่าจะชอบนะนะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็หมอสองคนนั้นก็โดนเรื่องพักใบอนุญาต นะครับทำรายงานทำอะไรต่างๆที่มันไม่ตรงความจริง นะครับผู้ป่วยไม่ได้อยู่ในขั้นวิกฤตไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลตำรวจ นะครับแต่ก็ให้นอนเป็นเวลาหกเดือน นะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อมันมี คำวินิจฉัยของแพทยสภาแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย นะครับ นะสำหรับคุณทักษิณนี่ก็มีความเสี่ยง ในการที่อาจจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในคุกอีกนะครับเพราะว่าไปอยู่ชั้นสิบสี่มาหกเดือน โดยที่ นะมันไม่ควรอยู่ พอแพทยสภามีมติแบบนี้นะมันก็เท่ากับว่า เออหมอเนี่ย มีส่วนช่วยคุณทักษิณ ไปนอนโรงพยาบาลชั้นสิบสี่หรือไม่ก็หมอก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางครับ นะครับหมอเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางทั้งหมอราชทัณฑ์หมอตำรวจเนี่ยมีความเสี่ยงสูง และก็ถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญในการพิสูจน์ว่า หนึ่งไม่ได้ป่วยจริงสองป่วยจริงแต่ไม่ถึงขั้นวิกฤตคำว่าวิกฤตก็คือเหมือนเข้า ไอ ซี ยู เนี่ย ไอ ซี ยู อะไรทำนองนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่วิกฤต ก็ไม่ควรส่งตัวจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับไม่ควรส่งตัว นะครับมีเอามาทุกอันเลย นะครับนะเอ่อมีมีอะไรบ้างอ่ะเนี่ย <laughs> thank you โอเค เออได้ได้ได้เออไอ้พวกนั้นไม่เป็นไรไม่ใช้แล้ว นะเดี๋ยวสั้นๆนะครับโอเคขอบคุณมาก อืม นะครับมันก็ไม่ควรส่งตัวจาก นะครับเอ่อเรือนจำ มานอนอยู่ที่โรงพยาบาลชั้นสี่ก็คือพูดง่าย นะครับควรจะนอนอยู่ในคุก นะครับอืมควรจะนอนในคุกแต่ดันมาให้นอนนอนอยู่ นะครับชั้นสิบสี่นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องโตนะฮะนะครับนะก็ดูนะครับว่าทักษิณจะได้ กลับเข้าคุกหรือเปล่า นะครับนะ ก็มีโอกาสสูงนะครับ ในการที่คุณทักษิณอาจจะต้องกลับไป อ่าอยู่ในคุกในตารางเนี่ย นะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับกองเชียร์ก็เชียร์กันใหญ่และอยากให้กลับอยากให้อยู่ในคุกเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเยอะนะฮะ นะครับ นะนะครับเยอะเลยฮะเดี๋ยวทำให้มันสวยงามหน่อยอืมนะครับแล้ว นะกองเชียร์หลายๆคนก็อยากจะให้ ติดคุกนะอืมพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรนะ นะครับ นะฮะเออนะฮะหลายคนก็บอกเชียร์อยากให้ติดคุก นะนะอยากให้มีการบังคับใช้กฎหมายแบบเท่าเทียมกันนะเออ นะครับจริงไหมนะครับทักษิณจะติดคุกไหมครับเพราะว่าแพทยสภามีมติลงโทษหมอแล้วสามคน คนหนึ่งว่ากล่าวตักเตือน นะครับไม่ควรส่งตัวอีกสองคนก็เป็นไงฮะ นะครับอีกสองคนเป็นไงครับพักใบญาติ ทำรายงานที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะน่าจะเป็นหมอตำรวจนะดูคร่าวๆนะเพราะเขาไม่บอกว่าคนไหนเป็นยังไง นะครับนะอันนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะฮะ เออนะครับเรื่องเรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่ครับอืมเหนื่อยเลยครับ นะ อืมนะครับศาสตราจารย์เกียรติคุณดรนายแพทย์ประสิทธิ์ นะครับอุปนายกแพทยสภาเป็นคนแถลงนะ นะครับ อาจารย์หมอบอกว่ามติที่ประชุมแพทยสภาลงมติลงโทษแพทย์สามท่าน เป็นการว่ากล่าวตักเตือนหนึ่งท่านพักใช้ใบอนุญาต สองท่าน กรณีให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง ขณะนี้ข้อมูลที่ได้รับไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่ามีภาวะวิกฤตเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเหตุทำให้เรามีการลงโทษเป็นการพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมซึ่งเป็นลงโทษ เป็นการลงโทษขั้นรุนแรง นะครับก็คือว่าไม่ได้ป่วยหนัก ไม่ได้ป่วยวิกฤต แต่ดันไปแต่ดันไปทำความเห็นว่าทักษิณป่วยวิกฤต ก็ทำให้ทักษิณไปไงไม่ต้องนอนคุก นอนโรงพยาบาลชั้นสิบสี่สบายเหมือนพักฟื้นอ่ะ นะเหมือนสถานพักฟื้นไปอ่ะ ถ้ามันป่วยวิกฤตก็ต้องไปนอนที่ไหนอ่ะห้อง ไอ ซี ยู ใส่ เครื่องช่วยหายใจอะไรต่างๆนะครับ นะอันนั้นเขาเรียกว่าวิกฤต นะครับเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนครับแพทยสภาบอกว่าแพทยสภามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะ ต้องรักษามาตรฐานวิชาชีพไว้ นะครับนะอาจารย์หมอบอกนะ นะครับอืมนะฮะนะครับเพราะฉะนั้น นะก็เป็นข่าวดีฮะ เป็นข่าวดีมากครับนะเพราะฉะนั้นพอ นะพอมี คำสั่งแพทยสภามีคำวินิจฉัยแบบนี้มาแล้วก็นะครับ นะครับคุณทักษิณก็จะมีความเสี่ยง คุกตาราง นะครับนะในการไต่สวนแต่อะไรโอกาสในการที่ต้องกลับไปอยู่ในคุก เป็นเวลาหกเดือนนี้ก็สูงเพราะอะไรเพราะเมื่อ เมื่อศาลจำคุกแล้วก็ต้องมีการบังคับโทษ การบังคับโทษหมายถึงศาลตัดสินจำคุกก็ต้องไปนอนในคุกไม่ใช่ไปนอนเย็นฉ่ำอยู่ชั้นสิบสี่ดูวิว นะเอ่อเมืองหลวงสบายนะครับ นะครับนะที่เขาบอกว่ารวยแล้วไม่ต้องติดคุกงานนี้แหละครับมีความเสี่ยงสูงครับ นะครับเอ่อนะฮะ เออนะติดเอ่อศาลพิพากษาจำคุกต้องติดคุก นะครับไม่ใช่ว่าเงินเยอะไม่ต้องติดคุกนะนี่ครับเขาแสดงความคิดเห็นกันนะ นะครับทุกคนก็เห็นด้วยกันนะฮะ อยากให้บ้านเมืองมีกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ นะบังคับใช้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน นะครับหลายๆคนก็บอกนะฮะนะครับอืมนะเพราะเป็นพยานหลักฐานสำคัญนะ นะ คำวินิจฉัยของแพทยสภาเนี่ยเป็นพยานหลักฐานสำคัญเลยในการวินิจฉัยว่าป่วยจริงไหมวิกฤตไหมถ้าไม่วิกฤต นะไปนอนที่นั่น นะก็ถือว่าไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา นะก็ต้องกลับไปนอนคุกนะเพราะฉะนั้นโอกาสติดคุกก็เยอะ ก็เป็นโอกาสนะเพราะฉะนั้นทั้งหมอ หมอสามคนเนี่ยก็มีโอกาสนะ นะผิดวินัยร้ายแรงและก็มีโอกาส ติดคุกมาตราหนึ่งห้าเจ็ดผมเชื่อว่าหลังจากมีคำวินิจฉัยเสร็จแล้วต้องมีคนไปร้องที่ปปชอย่างแน่นอน นะครับซึ่งปปชก็ต้องสอบเพราะว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจและหลังจากนั้น เดือนมิถุนาวันที่สิบสามหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะก็ต้องมีนัด นะส่งเอกสารต่างๆนะศาลฎีกาก็ต้องเรียกจากแพทยสภามานะครับหลังจากนั้นก็ต้องไต่สวนพอมันไม่ป่วยจริง นะครับไม่ป่วยจริง นะครับทักษิณก็ ต้องมาตอบคำถามในเมื่อคุณไม่ป่วยจริงแล้วคุณไปนอนทำไมโรงพยาบาลใครช่วยเหลือคุณใครช่วยเหลือคุณก็ต้องติดคุกส่วนทักษิณก็ต้องอาจจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นการบังคับโทษให้เป็นไปตามคำพิพากษา นะครับบ้านเมืองจะได้มีขื่อมีแปรครับไม่ใช่ว่ากูใหญ่กูเป็นนายกกูเป็นเจ้าของพรรคกูเป็นเจ้าสัวกูรวยใครๆก็ทำอะไรกูไม่ได้ นะครับใครๆก็ทำอะไรกูไม่ได้งานนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญครับ นะเอ็นเปื่อยเอ็นอะไรต่างๆไม่สนใจแล้ว อืมพี่น้องประชาชนว่ายังไงล่ะครับ อืมนะครับ นะนะครับเขาบอกว่า ได้ออกหรือไม่ไม่เอ่อหรือไม่ได้ออกลุ้น นะทักษิณขอออกนอกประเทศไปอเมริกา นะครับเจรจาภาษีจะได้ไหมครับ นะครับไม่รู้ว่าศาลสั่งยังไงนะ นะครับได้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหศาลอนุญาตให้ออกนอกไหม นะครับนะ นะครับหมอวรงค์บอก นะครับผมขอแปลการแถลงของแพทยสภาเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆ เท่ากับเป็นการยืนยันว่ามีแพทย์ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือนักโทษคือคุณทักษิณ ที่ถูกลงโทษ นะ ทางจริยธรรมสามคนมีนักโทษไม่ได้ป่วยวิกฤตแต่ใช้วิธีใช้วิชาชีพแพทย์เพื่อช่วยเหลือ นะครับมีสองคนถือว่าโทษหนักนั่นคือการพักใบอนุญาตซึ่งตีความได้ว่าแพทย์สองคนนี้มีการออกเอกสารทางการแพทย์ไม่ตรงกับความจริงก็คือการออกเอกสารทางการแพทย์เท็จนักโทษเพราะนักโทษรายนี้ไม่ได้ป่วยวิกฤตตามที่อ้างเชื่อว่าผลของแพทยสภาจะถูกไปใช้ที่ประโยชน์ที่ปปชและศาลฎีกา และที่น่าจะมีการไต่สวนเร็วๆนี้ส่วนจะขยายความผิดไปที่ใครบ้างต้องตัดต้องติดตามปปชและศาลต่อไป นะครับ นะครับเพราะนั้นก็งานนี้แหละครับก็ต้องมีคนติดคุกติดตารางแล้วก็ ลำบากกันนะอืมนะครับนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ นะครับ อืม นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสารตั้งต้นเป็นพยานหลักฐานสำคัญนะฮะ นะครับพยานหลักฐานสำคัญในการจะพิสูจน์เลยฮะว่ามีสิทธิ์ ไปนอน โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ไอ้หมอที่ส่งตัวไปก็มีความผิดมันไม่ควรอ่ะความรู้ความสามารถหมอราชทัณฑ์ก็มีแต่ดันส่งตัวไปอันนี้ก็เหมือนกันก็มีความผิดเหมือนกันนะ ไอ้ใครที่ส่งตัวไปนะฮะ อืมหมอที่วินิจฉัยก็วิกฤตก็ซวยฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ ไปไม่รอดนะ นะ นะไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะก็คือไม่มีหลักฐานชัดเจนอ่ะที่เออไม่ไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่าภาวะวิกฤตเกิดขึ้นกับคุณทักษิณ เป็นเหตุให้พักใบอนุญาตแพทย์สองคน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์อุปนายกครับ นะนายกบอกว่าอะไร ป่วยจริงผ่าตัดด้วยค่ะถ้าไอ้ตัวดิฉันออกมาพูดถึงความชัดเจนอย่างไรก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดีเพราะคนเลือกที่จะไม่เชื่อแพทองธารชินวัตรพูดวันที่หก นะ นะครับเพราะฉะนั้น นายกบอกว่าป่วยจริงหมอบอกไม่ป่วยจริงนายกระวังนะครับ จะเป็นการพูดจาสนับสนุนในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับนายกต้องระวัง นะครับเพราะว่าความเห็นของท่านขัดกับแพทยสภา นะครับอืมนะครับเป็นนายกก็ระวังนะครับ ระวังนะฮะ นะครับล่าสุดครับสองนาทีที่ผ่านมาครับศาลอาญายกคำร้องไม่อนุญาตให้ทักษิณออกนอกประเทศ จุกรู ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ทักษิณออกนอกประเทศครับหลังขอเดินทางไปกาตาร์ตามคำเชิญของเจ้าผู้ครองนครรัฐ นะครับนะนะฮะ นะครับศาลไม่อนุญาตให้ทักษิณเดินทางไปต่างประเทศครับจุกรู เรียบร้อยครับส่งสัญญาณครับเตรียมไปศาลฎีกาครับ หลังจากนั้นเป็นไงฮะ นะตำรวจต้องคอยดูไว้นะครับว่าช่วงนี้แกจะอยู่เมืองไทยอยู่แถวไหนยังไงนะ นายวิญญัติทนายความทักษิณระบุว่าการไปครั้งนี้อดีตนายกทักษิณหวังเจอโดนัลด์ทรัมป์ส่วนการที่ศาลยกคำร้องมองเป็นเรื่องส่วนตัวยังไม่มีกำหนดการชัดเจนการไปเจอโดนัลด์ทรัมป์เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ศาลยกคำร้องไม่ให้ทักษิณไปต่างประเทศจุกรูสัญญาณร้ายแล้วครับ สัญญาณร้ายครับจุกรู นะ นะนะบางคนบอกนะกลัวไปแล้วจะไม่กลับเนี่ยคราวที่แล้วก็ขอไปดูโอลิมปิกทีแล้วหายไปเลยไม่มาฟังคำพิพากษา ศาลก็คงมองแล้วดูแล้วถ้าจะ ไปแล้วไม่กลับนะครับนะฮะ ศาลเดี๋ยวนี้รู้ทันแล้วนะ อืม นะครับนะ ศาลไม่อนุญาตให้ทักษิณออกนอกอืม อืมนะครับโอ้โหลำบากแล้วเนี่ยนะผมดูทักษิณลำบากแล้วศาลไม่อนุญาตไปต่างประเทศเนี่ยนะ ลางร้ายแล้วครับ นะครับพี่น้องว่าลางร้ายศาลอาญาไม่อนุญาตให้ทักษิณเดินทางออกนอกประเทศ ลางร้าย แนวโน้มอาจต้องกลับไปอยู่ในคุกหรือไม่ติดตามกันต่อไป คุกมีไว้ขังคนผิด นะครับโอ้โห สวยแล้วครับ โอ้โหหนักแล้วครับศาลไม่อนุญาตไปนอกในสัญญาณร้ายแล้ว โอ้โหดูนะครับ ผมว่าลำบากนะลางร้ายอ่ะศาลคงรู้นะไปแล้วไม่รู้จะกลับหรือเปล่าอืม นะ อืม ส่วนตัวผมมองว่าศาล เกรงว่าไปแล้วจะไม่กลับมาอีกคราวที่แล้วก็ขออนุญาตไปดูโอลิมปิกแล้วก็ไม่มานะครับลางร้ายสำหรับทักษิณครับ อืม ไม่กลับ ลางร้าย นะครับ นะครับนี่แหละครับดูแล้วครับเนี่ยศาลยกคำร้องนี่นะอาการน่าเป็นห่วงแล้ว ศาลคงไม่เชื่อหรอกคราวที่แล้วเองก็บอกว่าจะไปดูกีฬาแล้วเองก็ไม่กลับมา อืม อืม โอ้โหผมดูแล้วท่าทางจะ อาการลำบากแล้วทักษิณนะอืม โอกาสติดคุกสูงอะความเห็นส่วนตัวในฐานะเป็นทนายนะเพราะหมอเขาบอกแล้วมันไม่ได้วิกฤตเนี่ย นะแล้วคุณทักษิณไปนอนทำไมล่ะ นะเออนะไปนอนโรงพยาบาลทำไมนะติดศาลเอ่อจำคุกอืม อืมศาลจำคุกก็ต้องไปติดคุกสิ อืม จะไปนอนทำไมโรงพยาบาลนะ มันไม่ใช่เรือนจำเนี่ย นะครับขนาดเจ้าสัวไอ้เจ้าสัวอะไรอ่ะเจ้าสัวอะไรไอ้ที่กิน อะไรอ่ะหมีดำหมาดำอะไรเนี่ยเสือดำเนี่ยยังไปนอนคุกเลย นั่นก็เป็นเจ้าสัวแสนล้านนะ นะครับก็ยังต้องนอนคุกอ่ะทุกคนติดศาลจำคุกก็ต้องนอนคุก นะครับเข้าใจนะอืม ไปนอนที่อื่นทำไมมันไม่ใช่ที่นอน มันไม่ใช่เรือนจำ นะครับอืม นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ นะครับเรื่องใหญ่นะฮะเพราะว่าศาลไม่ศาลอาญาไม่ให้ไปต่างประเทศเขาก็กลัวแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะไม่กลับมาเนี่ย เออคราวที่แล้วไปก็ นะสิบเจ็ดปีเพิ่งกลับประเทศไทยอ่ะ อืม นะครับอืม หนักเลยนะ ไงก็ดีอ่ะ อืม นะครับนะดูกันต่อไปนะพี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ อืม แสดงความคิดเห็นกันนะครับ อืมไม่อนุญาตแล้วเสร็จแล้ว เรียบร้อย สบาย นะลางร้ายแล้ว ศาลคงมองแล้วเองไปแล้วเองไม่กลับแล้วคราวที่แล้วเองหายไปสิบเจ็ดปีจริงไหมครับพี่น้องครับ ศาลไทยเริ่มเอ่อเป็นไง อืม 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 นะครับนะ ตอนนี้ทักษิณเริ่มกลับมาป่วยอีกครั้งแล้วครับป่วยรุนแรงกว่าเดิม <laughs> เป็นโรคอะไรนะครับ เอ่อขออนุญาตตอบค่ะไม่ให้ออกนอกประเทศอ่าเห็นนะ นะครับน่าสงสารหมอ นะครับนะต้องมาติดคุกติดตารางแทนทักษิณหรือเปล่า วันนี้ดูดู อาจารย์ทันครับจากไอร์แลนด์อ๋อครับสวัสดีนะครับคุณทิติสุดานะครับเนี่ยเนี่ยหลายๆคนก็อยากให้คุณทักษิณไปติดคุกนะ อืม ช่องทางธรรมชาติพอมีลู่ทางไหมคือถ้าเขาจะหนีเขาหนีได้คราวที่แล้วยิ่งลักษณ์ก็ออกช่องทางธรรมชาติแล้วก็ไปเขมรไปอะไร นะครับนะมันมันยกเว้นมีคนไปเฝ้าหน้าบ้านไปไหนมาไหนสะกดรอย นะครับมันจะมีคนไป ตามนั้นหรือเปล่า นะครับเพราะว่าอะไร เพราะตอนนี้เขามีอำนาจดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจจะกล้าไปเฝ้าไปอะไรหรือเปล่ายกเว้น นะต้องใช้ court martial ตำรวจศาลทุกวันนี้ศาลมีตำรวจนะเขาเรียกว่า court martial นะครับเป็นตำรวจของศาลแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีกำลังพอไหมหรือว่าต้องใช้ทหารหรืออะไร นะครับนะนะครับอืมนะหนีเถอะไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า อืมนะครับจะขอเอ่อลดโทษอีกได้ไหมไม่น่าได้นะฮุนเซนรอต้อนรับครับอ๋อ ต้องไปฮุนเซนนะ พรรคพวกเขาเยอะ นะถ้าเขาอยากจะหนีไปต่างประเทศเนี่ยมันทำได้ไม่ยากคนระดับทักษิณพวกพ้องเขาเยอะ มันต้องมีตำรวจเฝ้าหน้าบ้านตลอดมันจะเฝ้าได้หรือเปล่า อืม นะครับผมกลัวว่าแกจะไปอีกรอบงานนี้คงไม่กลับมาแล้วมั้งคราวนี้ นะ นะเนี่ยการเมืองจะยุบสภาไหมเท่าที่ผมทราบนะ อาจจะมีการเปลี่ยนนายกนะครับลูกทักษิณก็คงไม่ไหวแล้วถ้าทักษิณติดคุกนะงานนี้ผมว่าลูกทักษิณก็แย่นะน่าจะเปลี่ยนเป็นอนุทินเพราะตอนนี้สถานการณ์เนี่ยนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยแย่เลยแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้คือตอนนี้หนัก หนักผมว่านายกคนต่อไปต้องชื่ออนุทิน จากค่ายสีน้ำเงิน ตอนนี้ก็ค่ายสีน้ำเงินก็โดนแดงเล่นหนัก ทั้งเรื่องสวทั้งเรื่องอะไรต่างๆจะโยงใยมาถึงพรรคสีน้ำเงินหรือเปล่า นะครับอืมบอกแล้วให้กลับมาเลี้ยงหลานดันไปเลี้ยงลูก นะแทนที่จะเลี้ยงหลานอยู่บ้านดันไปเลี้ยงลูกไปไปเล่นการเมืองทำเป็นนายกตัวจริง นะครับคนก็หมั่นไส้กัน นะครับเอ่อนะ เจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนการเจ็บป่วยชั้นสิบสี่ แพทยสภาเล่นงานแล้วนะครับเพราะนั้นก็โอกาสคุกตารางนี่ก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับคุกตาราง ต้องมีคนช่วยส่งออกเอ่อพาออกนอกไหมเราไม่รู้นะครับแต่ก็เสียวๆนะเพราะเพราะทักษิณเนี่ยเขาไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว เขาพูดแล้วแม้แต่วันเดียวเขาไม่ยอมติดคุก นะ นะครับยาวๆไปเลยครับนะครับเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็ต้องคอยดูนะ นะครับอืมนะครับว่ากันไปนะครับ นะครับเปลี่ยนเถอะอุ้งอิงเป็นนายกนะนะอุ้งอิงเป็นนายกใครๆก็เป็นได้นะครับอืมหนึ่งพันต่อหนึ่งนะครับเชื่อว่าออกนอกแน่นอนอ่าบอกแล้วอย่าเล่นกับระบบคราวที่แล้วขออนุญาตศาลไปต่างประเทศสิบเจ็ดปีเพิ่งกลับมานะครับนะ ประชาชนเฝ้าลุ้นนะครับว่าทักษิณจะติดคุกไหมโอ้ถ้าถ้าทักษิณติดคุกนี่ฉลองกันชิบหายเลย ผมนี่ต้องฉลองเลยถ้าสมมติเขาติดคุกนะมันแสดงให้เห็นว่าอะไร ศาลเป็นที่พึ่งของประชาชน นะครับเพราะทุกวันเนี่ยคนไว้วางใจศาลที่สุดแล้ว นะครับแสดงว่าวันก่อนที่นายกพูดว่าพ่อป่วย นะก็เป็นเรื่องโกหกใช่ไหมเพราะนั้นนายกก็เสี่ยงนะบอกพ่อป่วยจริงเนี่ย ไม่ใช่นะ เพราะนั้นนายกโกหกเนี่ยอาจจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าแถลงข่าวเนี่ยนะ นะครับนะนะนะครับ เนี่ยบางคนบอกไม่ติดหรอกไม่แน่นะครับผมว่าเสียวนะโอกาสนะสูงนะ เปลี่ยนนายกเถอะครับเออบางคนบอกทำอะไรทักษิณไม่ได้หรอกไม่มีใครทำอะไรกูได้อ่า อืมนะครับว่ากันไปนะฮะ ประเทศไทยจะแก้รัฐธรรมนูญ นะอืมนะครับ นะครับดีนะครับถ้าถ้าถ้าทักษิณติดคุกนี่ก็ต้องฉลองกันนะ นะครับนะ อืมนะครับมีอะไรก็ว่ากันมานะ นะครับอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ นะครับวันนี้แหละครับใหญ่เลยครับและคงจะใหญ่ไปหลายวัน นะครับเรื่องแพทยสภาลงโทษหมอสามคนเนี่ย นะครับเป็นหมอที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมช่วยเหลือนักโทษเนี่ย นะอีกคนก็ส่งตัวไปทั้งๆที่มันไม่ต้องส่งก็ดันส่งไปพอส่งไปโรงพยาบาลตำรวจปุ๊บแม่งก็เลยบอกวิกฤตเลยทั้งๆที่มันไม่วิกฤต นะครับนะเราก็ไม่รู้ว่าหมอพวกนี้ได้อะไรตอบแทนหรือเปล่า จะช่วยเหลือฟรีๆคงไม่ใช่มั้งมันน่าจะได้อะไรตอบแทนหรือเปล่าเราไม่รู้ ถ้าติดคุกต้องฉลองไวน์แดงเลยแน่นอนครับ ต้องฉลองเลยนะครับนะนะ ไม่รู้จักอายหรือไม่ได้ป่วย นะครับแต่ไปใส่เฝือกคอ ระบบอุปถัมภ์มาเถือมาเหนือระบบยุติธรรมวันนี้เวรกรรมมีจริงแล้วใช่หรือไม่ แพทย์เป็นเจ้าที่รัฐใช่ไหมใช่ครับเพราะนั้นก็หนึ่งห้าเจ็ดเดี๋ยวก็ไปปปชต่อเดี๋ยวก็มีพวกนักร้องพวกอะไรต่างๆไปยื่นไม่ต้องห่วงแล้วครับนักร้องประเทศไทยมันเยอะ นะเออฉลองเหล้าขาว นายกไม่มีความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อาจจะโดนร้องเพราะรู้อยู่แล้วไม่ป่วยวิกฤต นายกดันไปให้สัมภาษณ์ว่าป่วยจริง ไม่มีใครเชื่อใครจะเชื่อนะแพทยสภายังไม่เชื่อเลยเพราะฉะนั้นการที่นายกพูดว่าพ่อตัวเองป่วยจริงนั้น อาจจะผิดจริยธรรมคงจะมีคนไปร้องนะครับ นะครับว่าการพูดแบบนั้นผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมเดี๋ยวก็ส่งศาลฎีกาศาลฎีกาก็เป็นไงถ้าผิดจริยธรรมก็พ้นจากความเป็นนายกนะครับนะเพราะอันนี้นะ เอ่อนะครับทำไมลานจอดรถสภาแพงจัง สี่พัน กว่าล้าน ก็บอกแล้วนะครับนักการเมืองนี่มันไม่สนใจแล้วลานจอดรถแม่งแพงจาก แพงกว่าตึกสตงอีกครับตึกสตงเท่าไหร่พันสองร้อยล้านหรืออะไร นะแพงกว่าตึกของกสทช สองพันหกร้อย ล้านลานจอดรถแม่ง สี่พัน กว่าล้าน มันแสดงให้เห็นว่าอะไร มึงอยากจะใช้เงินภาษีมึงก็ใช้ มึงอยากทำอะไรก็ทำมึงไม่ได้เห็นหัวประชาชนไอ้พวกสสทั้งหลายผมเรียกว่าไอ้สสห้าร้อยบางคนเขาเรียกว่าจุดจุดจุดห้าร้อยแต่ผมเรียกว่าไอ้สสห้าร้อย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะ